สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนข้างหน้าชื่อออม
ส่วนเมย์คือเสื้อสีดำผมยาว
ส่วนคนที่ใส่เสื้อแขนยาวชื่อตาหวาน
ๆ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปดูการทำแลบของนิสิตเคมีปีสองม.บูรพาบางแสน ไปกันเลย โอเค เปิดตัวมากับเช้าวันใหม่นะ ที่เอ่อค่อนข้างจะสดใสแต่น้ำเกาะเต็มระเบียงเลย วันนี้คือวันที่เราต้องทำแลบนะทุกคน ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว นั่งดู เอ็ม วี รอฝนหยุดตกนะคะ ตอนนี้เราก็มาให้ดูลุคนะคะ ที่เราจะทำไปทำแลบวันนี้ นี่ถักผมเปีย แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือชุดกาวที่จะต้องไปทำแลบนะคะ ตอนนี้ท้องฟ้าสดใสมากทุกคนไปทำแลบได้แล้ว ไปลงไปทำแลบกัน ตอนนี้ก็กำลังปิดห้อง ปิดห้อง ไม่รู้ยิ้มให้ใคร ไป ไปลงลิฟต์นะคะ ไปชั้นหนึ่ง
ไปค่ะ เรากำลังจะไปมอกัน โอ้หยิบรองเท้ามาใส่ค่ะ โอ้วางแรงมากอ่าแล้วก็กำลังใส่รองเท้า เออเออโอ้ยังใส่ไม่เสร็จ โอ้ยเปิดประตูแล้วค่ะ เดินค่ะ เดิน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 โอ้ยกดลิฟต์ลงไปชั้นล่างกันนะคะ ลิฟต์น่ากลัวมาก โอเค เป็นเด็กแว้นค่ะ
ไม่รู้อีสองตัว <laughs> อุ้ยอุ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่รู้สองคนนั้นจะอัดคลิปอะไรไปบ้าง เราขออัดแค่นี้แล้วกัน ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นตึกเพื่อไปทำแลบกันนะคะ เอิมเดินเดิน เอ้า มีลูกชิ้นด้วย เอ้า เอ้า เดิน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  เดิน เดินไปค่ะ เดินไปค่ะ ขึ้นลิฟต์กันเลยนะคะ
นี่นี่วิว วิวของชั้นห้าตึก ซี แอล จ้า สวย สวยมาก อยากให้ทุกคนมาเห็น อืม อ่า ตอนนี้กำลังเดินเข้าห้องแล้วนะคะ ไปที่โต๊ะของตัวเองเลยค่ะ คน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 ที่คนที่ทุกคนเห็นนี่คือซิลิก้าเจลนะคะ เรากำลังเตรียมคอลัมน์ค่ะ หยดหยดหยด นะ มันทำยังไงอะ มันทำยังไงอะ อันนี้เราก็ต้องคนให้มันอิ่มตัวนะคะ นี่ เช็คเช็คคอลัมน์ เช็คเช็คเช็ค ไปไป รอเตรียม เตรียมคน คน คนอีก คนอีก ยังคนไม่เสร็จ อ้าวเทแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้คอลัมน์ คอลัมน์ เราทำคอลัมน์แล้ว ซิลิก้าจะลงไปแล้ว อ่า เติม เติม มันไม่ยอมลงไป เติม เติมอีก นี่ จะเป็นแล้ว ในระหว่างที่เติมแล้วทุกคนก็ต้องห้ามมีอากาศ อ่า เติมไปอีก เติมอีก ช่วยกันดูนะคะ แลบนี้เราทำกันสองคนนะคะ แล้วก็จริงๆแลบนี้เป็นแลบอินซีนะครับ อินซีจะทำที่ ซี แอล เรียนร่วมกับอีกหนึ่งคณะนะคะ นี่ เตรียมแบบนี้เลย ค่อยๆดูนะคะ ไม่ให้มันแตก ไม่ให้มีอากาศ ใช่ อันนี้ก็ถึงขั้นตอนที่ไล่อากาศนะคะ ดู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 ตบตบตบหนึ่งตบสองตบสามดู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 ชำนาญการหนึ่ง เริ่ม ตบอีก ตบอีก มองมองมอง อ่าละ ถามเพื่อนนิดหน่อยค่ะ ถามเพื่อนนิดหน่อย ตบอีก ตบอีก เฮ้ย ได้ยังวะ เฮ้ย ได้ยัง เฮ้ย ยังไม่ได้เลย ยังไม่ได้เลย ได้อีก ตบอีก ตบอีก นะคะ นี่คือ part ที่ทุกคนรอคอยนะคะ คือสารสกัดจากใบคะน้านะคะ ที่สีเขียวเห็นไหมทุกคนสวยมากเลย น้ำใสๆที่ทุกคนเห็นน่ะ คือตัวทำละลายนะคะ ที่มันคือ เอ่อ เฮกเซน เจ็ดสิบ มิลลิลิตร แล้วก็อะซิโตน สามสิบ นั่นเอง นี่ทุกคนเนี่ยพอแบบว่าไข่ลงมามันสวยมาก มีสีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีเหลือง แล้วก็เออนั่นแหละ แต่ทุกคนไข่อะไข่ลงมาให้จนกว่าสีจะหมดเลย แล้วก็ใส่หลอดทดลองแบบนี้เลย
และแลบต่อไปนะคะ เรามากันที่ เอส ดี ค่ะ วันนี้เรามาช้านะคะช้ามากๆเพราะเพื่อนเรามาถึงก่อนนะคะ ดูรอบๆนะคะ ดูค่ะ เดี๋ยวมองเข้าไปนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นหรือยังคะ เห็นไหมคะ กระเป๋าสีชมพู อุ้ยมาถึงนี่แล้วว่า โอ้โห เพื่อนรีบมาก มึงรีบไปไหนอะ
อืม ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าแลบเนี้ยนะคือแลบอนินทรีย์นะคะ ทุกคนจะไม่ค่อยอยู่กับโต๊ะเลย เพราะว่าแลบเนี้ยตึงมาก เพราะว่าต้องหาอันโนนะคะ แล้วก็เดินไปเดินมาไม่มีใครอยู่โต๊ะเลย อย่างดูเรานะคะ แวบไปแวบมานะทุกคน
และในปฏิบัติการนี้นะคะ เราได้หาแคตไอออนหมู่สี่กับหมู่ห้าค่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาของเครื่องเซนทริฟิวจ์นะคะ เอาไว้แยกตะกอนกับน้ำนี่ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหาอันโนที่เราได้มาเจอนะคะ สนุกมากทุกคน แต่มันจะไม่สนุกก็ตรงที่ว่าหาไม่เจอนี่แหละค่ะ จริงๆปฏิบัติการนี้มีไฟด้วยนะคะ วู้นี่นี่ อันนี้คือบรรยากาศของเซกสองนั่นเองนะคะ เราอยู่คนละห้องกัน นี่ ประมาณนี้เลย
และจบ ลาก่อน บ๊ายบาย จุบุจุบุ